ทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับผม คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเอ่อเรียนรู้เรื่องกราฟนะครับแล้วในความคิดของส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมเราก็ไม่ได้ชี้นำและก็ชักชวนให้คุณต้องมาลงทุนนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับวันนี้ผมจะพาไปดูกราฟของ Bitcoin กันก่อนเลยนะครับผมพี่ใหญ่ของตลาดนะครับ ทิศทางนะครับเหรียญบางตัวก็ขึ้นได้นะครับถ้ามีปัจจัยอะไรที่เข้ามาเร่งเร้าให้มันขึ้นนะครับเช่นเผาเหรียญหรือว่าจะมีโปรเจกต์อะไรที่ออกมาก่อนคลอดแล้วประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดู Bitcoin นะครับผมเช้านี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์นะครับผมเมื่อคืนขึ้นไป สามหมื่นเก้าพัน กว่าก็ทุบลงต่อนะครับก็ยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนี้ไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆยืนเหนือยืนเหนือโซนนี้ โซนโซนเดี๋ยวนะครับโซนประมาณไหน เหนือโซนนี้ยังยืนไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็พยายามทุบไม่หลุดนะครับถ้าเราดู time frame ของหนึ่งชั่วโมงนะครับ เขาพยายามก่อนหน้านี้อยู่แบบนี้นะครับเนี่ยคือ คือเป็นความตั้งใจของของตลาดนะครับผมก็ เข้าใจว่าเป็นความตั้งใจของตลาดถ้าเรามองแบบนี้นะครับ เขาจะชอบอะไรที่แบบ เลี้ยงนะครับหล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงให้คนรู้ว่า หล่อเลี้ยงให้คนส่วนมากอยู่แถวเนี้ยรู้ว่าเออไม่หลุดแล้วนะครับหลอกล่อดันขึ้นไปดันขึ้นไปถ้าผมคิดนะครับ แล้วก็หลอกล่อทุบไม่หลุดดันขึ้นไปเทคขึ้นไป แล้วรอบนี้อีกนะครับแนวนี้ แนวนี้นะครับเห็นไหมทุกคนจะได้ตรงนี้ แล้วทุบไม่หลุดมาปลายไส้แล้วก็ดึงขึ้นกลับเผลอๆก็ขึ้นกลับไปเล่นตรงนี้อีกแล้วนะครับเผลอๆวันนี้อาจจะกลับไปเล่นแถวๆโซนนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆแถวๆสามหมื่น แปดพันเก้าร้อย สามหมื่นหรือว่าสามหมื่นเก้าพันเลขกลมๆเนี่ยอาจจะกลับไปเล่นอีกแต่ต่อทำโลใหม่เรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆนะดึงขึ้นไปทำโลใหม่สามเจ็ดเก้าสี่หนึ่งนะครับวันนี้แต่ดูแท่งของ time frame day นะครับก็ขึ้นไปไม่รอดนะครับเพื่อนๆเนี่ยเส้นนี้ตวัดลงมาอีกแล้ว นะครับ ก่อนหน้านี้คิดว่าตัดแล้วจะขึ้นยาวแบบนี้เนี่ยอีกแล้วครับจุดนี้นะครับ โซนนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์นะครับผมราคานะตอนนี้ก็มาดู time frame การกลับตัวนะครับผมว่ามีโอกาสกลับตัวได้หรือไม่นะครับผม อ่าลงมาแรงนะครับลงมาแรงนะครับลงมาเมื่อกี้ก็โซนนี้เลยนะครับผมแล้วก็ลุ้นด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันหวังว่าจะดึงขึ้นกลับไปเล่นแถวๆ สามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ได้นะครับผมในตัวสำหรับของ อ่าบิตคอยน์นะครับนี่คือแท่งเทียนการกลับตัวนะครับเพื่อนๆนี่แท่งเทียนนะครับตรงนี้น่าจะมองเป็นการกลับตัวได้แท่งต่อไปนะครับผมก็ลุ้นนะครับว่าจะเป็นแท่งสีเขียวเต็มหรือเปล่านะครับเขียวมีหางแบบนี้หรือเปล่าในเรื่องของ time frame อ่าอีกไม่กี่นาทีก็จะประมาณสักสิบกว่านาทีก็ถึงเก้าโมงนะครับน่าจะเป็นแท่งใหม่นะครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเต็มแท่งแล้วก็แท่งใหม่เกิดขึ้นนะครับเป็น price action เกิดขาขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ มาดูตามเฟรม เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า เขาพยายาม take ทัวร์ขึ้นไปนะครับผมนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ กรอบวันนี้นะครับผมมองว่าน่าจะอยู่แถวโซนนี้นะครับโซนแถวสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยนะครับ แล้วก็แนวรับที่เราเห็นตรงนี้เลย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ถ้าหลุดค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่น่าจะ rebound ขึ้นกลับไป test แถวสามหมื่นเก้าพันดอลลาร์กว่าๆได้ ก็ว่าเพราะว่า ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ต่อหนึ่ง บี ที ซี ต่อหนึ่งดอลลาร์เนี่ยมันมันมันน่าจะไปได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมจะไปดูของ Baby Doge นะครับ Baby Doge ก็ตอนนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบเก้า ก็ถือว่ายืนได้แข็งแรงมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Baby Doge นะครับเพื่อนๆนะครับผมเฝ้ามองดูอยู่ดูอยู่นะครับตัวนี้ผมเฝ้ามองอยู่ดูอยู่นะครับ อืม ก็นี่โซนเก็บของเก็บของโซนนี้โซนนี้นะครับ Baby Doge ถือว่าแข็งแรงมากนะครับในบรรดาเหรียญมีมนะครับที่ผมดูอยู่นะครับ ก็ถามว่ามีโอกาสลงได้ตรงไหนนะครับ สามศูนย์เจ็ดสอง ตามเฟรมของ S ตอนนี้พยายามอยู่ในแนวโซนแนวรับที่หนาแน่นนะครับ ที่ก่อตัวหนาแน่นนะครับ เราย้อนดูจากในอดีตนะ ถ้าเรามองชำเลืองดูก็อยู่ประมาณแบบเนี้ยครับ อยู่แบบเนี้ย แบบนี้นะครับ สามศูนย์เจ็ดเจ็ด ตามเฟรมของ หนึ่งชั่วโมงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่าตามเฟรมหนึ่งชั่วโมงเพื่อนๆคิดว่าขึ้นหรือลงก็เราคาดหวังคาดการณ์กันนะครับผมนะครับคนไหนวางไม้เทรดก็วางดีๆนะครับผมเทรด future ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ตัวนี้มี future ด้วยนะครับอ่านี่เป็นแบบนี้ได้ไหมมีโอกาสกลับตัวได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเรามองแบบนี้นะครับ ทุกอย่างก็ตอนนี้ต้องพึ่งบิตคอยน์นะครับ เพราะว่าเพราะว่าตลาดโลกมัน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 ย่ำแย่นะครับ หลายคนก็ขายกลัวขายออกมาไม่รู้จะขายทำไม เพราะว่าหุ้นลงนะครับเซเว่นก็ลงนะครับรัสเซียเข้าเซเว่นหรือเปล่านั้นผมไม่รู้นะครับผมเข้ากี่คนนะครับ แต่ทำไมหุ้นหุ้นน้ำมันหุ้นอะไรหุ้นน้ำมันอาจจะขึ้นนะครับ แต่ทำไมต้องหุ้นอื่นๆต้องลงนะครับ ผมไม่เข้าใจครับว่ารัสเซียยูเครนก็มาเข้าซื้อของกินบ้านเราเหรอครับ แต่ทำไมตลาดลงหนักขนาดนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้คิดนะครับ ยังไงก็ผมคิดว่าวิกฤตคือโอกาสสำหรับผมนะครับผมนะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับหวังว่าจะ rebound กลับขึ้นได้นะครับผมแต่ถามว่าถ้ามีโอกาสหลุดนะครับบิตคอยเดี๋ยวดูบิตคอยก่อนนะถ้าบิตคอยถ้ามีโอกาสหลุดก็ time frame เดือนนะมันเสียไปแล้วนะครับเพื่อนๆ time frame เดือนเสียเสียไปแล้วเสียมากๆเลยนะครับ time frame เดือนนะถ้ามันดึงขึ้นไปไม่ได้อะเดือดร้อนแน่ครับผมก็ต้องเจออย่างน้อยๆสองหมื่นเก้าพัน แล้วก็ step ถัดไปก็ไม่อยากจะพูดนะครับเอาสัก สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับมีโอกาสนะครับเพื่อนๆระวังไว้นะครับ ระวังไว้นะเพราะยืนเหนือเส้นเส้นนี้ไม่ได้เลย นะครับ time frame เดือนนะโซนนี้แท่งนี้หางนี้ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับ นะครับก็เป็นไปได้นะครับเพื่ออย่าประมาทนะประมาทยากมากเลยนะครับต้องยืนเหนือเส้นแท่งเทียนนี้ได้นะครับถึงจะเป็นขาขึ้นต่อนะ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆต้องยืนให้ได้นะครับผม สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ยืนบนเหนือเส้นสีขาวเนี่ยไหมเพื่อนดูเซนนะยืนเหนือเส้นสีขาวเนี่ยเนี่ยตรงนี้ต้องยืนให้ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นดึงกลับเลยก็ได้ครับแท่งนี้นะครับผมเดือนนี้นะครับก็เป็นไปได้หมดนะครับผมตัวสำหรับของ Bitcoin นะครับผมคิดแบบนี้นะครับผมคิดแบบนี้เพื่อนๆคิดยังไงคิดคิดว่าลงต่อไหมครับผมนะครับ โอเคครับเช้านี้ก็มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับผม อ่าไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวไงมีอะไร จะมาอัปเดตต่อนะครับเพื่อนๆนะครับก็ทุกตัวก็ตอนนี้ผมโฟกัส Bitcoin ก่อนเป็นหลักนะครับแต่ผมไม่ได้เทรด Bitcoin นะแต่ผมโฟกัสว่าถ้ามันขึ้นมันลงเราจะวางแผนกับตัวไหนดีเราดู Bitcoin ว่าเป็นยังไงเนี่ยลงมาอีกแล้วพูดไม่ทัน พูดว่าจะขึ้นนะครับลงมาอีกแล้วนะครับก็ ลุ้นกันนะครับลุ้นกันนะครับผม ขึ้นถ้าขึ้นก็อยู่ในกรอบ สามหมื่นเก้าพัน กว่าๆนะครับผมคิดว่า หนึ่งชั่วโมง สามหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ครับในกรอบ Bitcoin สามหมื่นเก้าพันสองร้อย รับก็น่าจะประมาณสักโซนนี้นะครับปลายไส้ของไส้หน้านี้ สามหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับประมาณโซนนี้ นะครับก็วนเวียนอยู่แค่นี้กรอบแค่นี้ครับนอกจากว่าหลุดนะครับถ้าหลุดก็พรวดลงมาแต่ว่าพรวดลงได้ถึงไหนนะครับความคิดผมนะความคิดผมการพรวดลงมาก็น่าจะพรวดโซนนี้ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์หรือแถวๆ สามพันหกร้อย เนี่ยตอนนี้เราดูหางไส้ก่อนหน้านี้เราก็ดูประมาณการได้นะเพื่อนๆนะครับอ่าดูนะมันก็อยู่แค่นี้มันวนเวียนอยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้สังเกตดู นะครับผมโอเคนะครับก็อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆหวังว่า Bitcoin จะขึ้นกลับไปได้แต่อีกฝั่งหนึ่งบางคนเขาแทงลงนะเขาแทงลงเขาไม่จำเป็นต้องให้ขึ้นกลับเขาก็แทงลงก็รอรอปิดทำกำไรดีกว่านะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นขาไหนนะครับก็ต้องวิเคราะห์ให้ขาดจะเล่นตามเฟรมสั้นๆหรือตามเฟรมยาวต้องมองให้ขาดนะครับผมนะครับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าเกิดว่า สอบถามอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ YouTube ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะแบ่งเวลามามาตอบให้นะครับผมนะครับเอาอีกแล้วทุบอีกแล้วนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมว่า Bitcoin แปลว่าตลาดโลกมันมัน มันไม่แน่นอนนะครับตอนนี้มันยืดเยื้อนะครับก็อาจจะทำให้สินทรัพย์บางสินทรัพย์ขึ้นได้เช่นทองคำเนี่ยคนชอบนะครับเวลาเกิดภาวะสงครามมันจะบินนะครับแต่ถ้าบอกว่าจับมือเมื่อไหร่คุณระวังไว้ทองคำทุบอย่างน้อยๆเป็นร้อยดอลลงมาเลยนะครับร้อยสองสามร้อยดอลห้าร้อยดอลครั้งก่อนเคยมีหกร้อยดอลขึ้นไปวันเดียวเราก็ทุบได้เหมือนกันนะครับผมก็ลองดูนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมคลิปนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ